เคยลองนึกไหมครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเรารับรู้โลกรอบตัวได้ยังไง ทั้งภาพที่เห็นเสียงที่เราได้ยิน หรือแม้แต่ความรู้สึกร้อนหนาวบนผิวเราเนี่ยมันทำงานกันยังไงนะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละครับ ระบบรับความรู้สึกของมนุษย์เรานี่แหละ อิงจากข้อมูลชีววิทยาออนไลน์นะครับ เป้าหมายก็คือ อยากจะเข้าใจกระบวนการทั้งหมดเลย ตั้งแต่สิ่งเร้าข้างนอกเข้ามาจนสมองเรารับรู้ได้
ค่ะ เป็นระบบที่แบบซับซ้อนมากๆเลยนะคะ แต่ก็สำคัญสุดๆเลย เพราะมันเหมือนเป็นหน้าต่างเชื่อมเรากับโลกภายนอก แล้วก็ยังคอยบอกว่าข้างในร่างกายเราเป็นยังไงด้วย
ครับผมทำให้เราตอบสนองได้ถูกเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย คือทุกอย่างมันเริ่มจากสิ่งเร้าหรือ stimulus ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นแสง เสียง สารเคมี แรงกดอะไรแบบนี้
ค่ะ สิ่งเร้าพวกนี้มันมีพลังงานรูปแบบต่างๆ กันไป แล้วมันก็จะไปกระตุ้นตัวรับความรู้สึกหรือ receptors ที่แบบมีความเฉพาะเจาะจงของมัน
อือหือ
จากนั้นพลังงานของสิ่งเร้าเนี่ยก็จะถูกแปลงร่าง แปลงโฉม ผ่านกระบวนการที่เรียกว่า stimulus transduction ให้กลายเป็นเหมือนภาษาที่เซลล์ประสาทเข้าใจได้
ภาษาไฟฟ้า
ใช่ค่ะ เป็นสัญญาณไฟฟ้าเล็ก ๆ ที่เรียกว่า graded potential แล้วถ้าสัญญาณนี้มันแรงพอมันก็จะจุดชนวนให้เกิด action potential หรือที่เราเรียกว่าสัญญาณประสาทที่วิ่งไปตามเส้นใยประสาทนะคะ
อ๋อ ครับครับ ที่น่าสนใจคือผมอ่านเจอว่า ความแรงของสิ่งเร้าเนี่ย ไม่ได้ทำให้ action potential มันใหญ่ขึ้นนะ แต่มันไปเพิ่มความถี่แทน
ถูกต้องค่ะ
ยิ่งกระตุ้นแรง สัญญาณก็ยิ่งส่งถี่ๆเหมือนเราเคาะรหัสมอร์สบอกว่าด่วนๆอะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ แล้วร่างกายเราก็ฉลาดด้วยนะคะ คือมันจะไม่สนใจสิ่งเร้าเดิมๆ ที่แบบมันไม่สำคัญแล้ว ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า adaptation หรือการปรับตัว
อ๋อ การปรับตัว
ค่ะ อย่างเรานั่งเก้าอี้เนี่ย สักพักเราก็ไม่รู้สึกถึงแรงกดตลอดเวลาแล้วใช่ไหมคะ เพราะตัวรับความรู้สึกมันปรับตัว ลดการตอบสนองลง ก็เลยรู้สึกชินไปเอง
โห อย่างนี้ก็หมายความว่าสมองเรามันมีการกรองข้อมูลตั้งแต่ต้นทางเลยสิครับเนี่ย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วสมองจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่า สัญญาณที่เข้ามาเนี่ยมันคือการรับรู้อะไรมาจากตรงไหน แรงแค่ไหน แล้วก็นานเท่าไหร่ มันมีตั้งหลายอย่าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือมันมีการเข้ารหัสข้อมูลอยู่ 4 ด้านหลักๆ นะคะ 1 คือประเภทหรือ modality อันนี้ก็คือตัวรับแต่ละอย่างตอบสนองต่อสิ่งเร้าเฉพาะตัวไปเลย ตาต่อแสง หูต่อเสียง
ครับ
2 คือความเข้ม intensity ก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ คือความถี่ของ action potential แล้วก็จำนวนตัวรับที่โดนกระตุ้น
อืม
3 คือตำแหน่ง location อันนี้ก็ขึ้นกับว่าตัวรับตรงจุดไหนมันทำงาน
อ๋อ เรื่องตำแหน่งนี่ ผมเหมือนจะเคยได้ยินเรื่อง lateral inhibition ด้วยนะครับ มันช่วยให้ชัดขึ้นเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเราหรี่ไฟรอบๆสปอตไลท์หลักนะคะ เพื่อให้จุดที่สว่างสุดมันเด่นขึ้นมา เซลล์ประสาทข้างๆ ที่โดนกระตุ้นหลักเนี่ย มันจะส่งสัญญาณไปยับยั้งเซลล์รอบๆ
อ๋อ
สมองก็เลยรู้ตำแหน่งได้เคลียร์ขึ้น ค่ะชัดเจนขึ้น แล้วก็สุดท้ายคือระยะเวลาหรือ duration ตัวรับบางชนิดปรับตัวเร็ว ก็ส่งสัญญาณแค่ตอนเริ่มหรือตอนจบ เหมาะกับรับรู้การเปลี่ยนแปลง แต่บางชนิดก็ปรับตัวช้า ส่งสัญญาณไปเรื่อยๆ ตราบเท่าที่สิ่งเร้ายังอยู่ค่ะ
โห เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างประสาทสัมผัสที่น่าสนใจกันบ้างดีกว่า เริ่มจากการมองเห็นก่อนเลย อันนี้ซับซ้อนน่าดู
ค่ะ การมองเห็นนี่แสงต้องผ่านกระจกตา ผ่านเลนส์เพื่อไปรวมให้ตกพอดีที่จอประสาทตาหรือเรตินา
ครับ ถ้าโฟกัสผิดที่ก็เกิดปัญหาสายตา อย่างสายตาสั้น ไมโอเปีย ภาพตกก่อนถึงจอตา
ใช่ค่ะ หรือสายจอยาวตามวัย presbyopia อันนี้เลนส์มันแข็งตัวขึ้น โฟกัสภาพใกล้ ๆ ก็จะยาก
ครับผม
แล้วที่จอประสาทตาเนี่ยก็จะมีเซลล์รับแสงสองแบบหลักๆ คือเซลล์รูปแท่งหรือ rods อันนี้ไวแสงมากทำให้เห็นในที่มืดๆสลัวๆได้ แต่ไม่เห็นสีนะคะ
อ๋อ
กับอีกแบบคือเซลล์รูปกรวยหรือ cones อันนี้ต้องใช้แสงจ้าหน่อย แต่ทำให้เราเห็นสีสันต่างๆ ได้ ทั้งหมดนี้ทำงานได้เพราะมีสารที่ชื่อ retinal ซึ่งมาจากวิตามิน A คอยจับแสงอยู่ค่ะ เหมือนเป็นเสาอากาศรับสัญญาณแสงเลย
โห วิตามิน A สำคัญจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วถ้าเป็นความเจ็บปวดล่ะครับ อันนี้ก็น่าจะซับซ้อนไม่แพ้กัน
ค่ะ มีตัวรับความเจ็บปวดหรือ nociceptors โดยตรงเลย แต่ที่น่าสนใจคือบางทีมันเกิด referred pain
Referred pain ยังไงนะครับ
คือเจ็บที่หนึ่งแต่ปัญหาจริง ๆ อยู่อีกที่หนึ่งค่ะ อย่างเช่น คนที่เป็นโรคหัวใจ อาจจะรู้สึกปวดร้าวที่แขนซ้าย
เอ้า ทำไมเป็นงั้นล่ะครับ
ก็เพราะว่าเส้นประสาทรับความรู้สึกจากหัวใจ กับเส้นประสาทจากผิวหนังตรงแขนซ้ายเนี่ย มันอาจจะส่งสัญญาณไปเข้าชุมสายเดียวกันในไขสันหลัง สมองก็เลยอาจจะสับสน ตีความว่าสัญญาณมาจากแขนซะงั้น
โห อย่างนี้นี่เอง แต่เหมือนเคยได้ยินว่าเราหลอกสมองกลับได้ด้วยเหรอครับ
คล้ายๆอย่างนั้นค่ะ อย่างเวลาเราชนอะไรแรงๆ แล้วเรารีบลูบๆตรงที่เจ็บนะคะ
ครับครับทำประจำเลย
การลูบเนี่ยมันไปกระตุ้นใยประสาทรับสัมผัสแบบอื่นที่ไม่ใช่ความเจ็บปวด สัญญาณการลูบมันก็จะไปเหมือนรบกวน หรือปิดกั้นสัญญาณความเจ็บปวดที่กำลังจะส่งขึ้นไปสมอง
อ๋อ
คล้ายๆ ทฤษฎีประตูควบคุมความเจ็บปวดหรือ Gate Control Theory นะคะ หลักการเดียวกับที่เขาใช้เครื่อง TENS กระตุ้นไฟฟ้าเบาๆ ลดปวดนั่นนะคะ
สุดยอดเลยครับ งั้นขอถามเรื่องการได้ยินต่อเลย เสียงมันเดินทางในหูเรายังไงอะครับ
ค่ะ เสียงเป็นคลื่นอากาศเนาะ ก็จะเข้ามาในรูหูไปสั่นแก้วหู แรงสั่นก็จะถูกขยายโดยกระดูกเล็กๆ 3 ชิ้นในหูชั้นกลาง แล้วก็ส่งต่อไปที่โครงสร้างรูปก้นหอยในหูชั้นใน ที่เรียกว่า cochlea
คอเคลียร์
ข้างใน cochlea เนี่ยมีเซลล์พิเศษเรียกว่าเซลล์ขนหรือ hair cells อยู่บน organ of Corti พอเซลล์ขนพวกนี้มันขยับจากการสั่นสะเทือน มันก็จะสร้างสัญญาณประสาท ส่งไปให้สมองตีความว่าเป็นเสียงค่ะ
อืม เห็นว่าเรื่องความดังเสียงนี่สำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ เสียงที่ดังเกิน 85 เดซิเบลเนี่ยประมาณเสียงเครื่องตัดหญ้านะคะ ถ้าฟังนานๆ หรือบ่อยๆ มันสามารถทำลายเซลล์ขนได้อย่างถาวรเลยนะ โดยเฉพาะช่วงความถี่สูง
น่ากลัวจังครับ
ๆ ใช่ค่ะ อาจจะทำให้สูญเสียการได้ยินไปเลย การหลีกเลี่ยงเสียงดัง หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ใส่ที่อุดหูก็ช่วยป้องกันได้เยอะค่ะ
ครับผม ต้องระวังกันมากขึ้นแล้วล่ะครับ สุดท้ายครับ เรื่องการรับรสและกลิ่น อันนี้เหมือนจะเกี่ยวข้องกันด้วย
เกี่ยวข้องกันมากค่ะ บนลิ้นเรามีปุ่มรับรสหรือ taste buds ที่รับรสหลักๆ ก็หวาน เปรี้ยว เค็ม ขม แล้วก็อูมามิ
อูมามิ
ค่ะ ส่วนการรับกลิ่นเนี่ยเกิดจากเซลล์ในโพรงจมูก ที่น่าสนใจมากๆ คือสัญญาณกลิ่นเนี่ยมันจะถูกส่งตรงไปที่ระบบ limbic system ในสมองเลย
ระบบลิมบิกที่เกี่ยวกับอารมณ์ความจำ
ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมโยงโดยตรงกับอารมณ์และความทรงจำเลย
อ๋อ ถึงว่าสิครับ บางทีได้กลิ่นอะไรบางอย่างแล้วแบบ ปุ๊บ นึกถึงเรื่องเก่าๆ หรือรู้สึกอะไรขึ้นมาทันทีเลย
ใช่เลยค่ะ กลิ่นเลยมีพลังในการกระตุ้นความรู้สึกและความจำได้แบบไม่น่าเชื่อเลย
โอ้โห สรุปแล้ว ระบบรับความรู้สึกทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย มันก็คือกลไกอันซับซ้อนที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาจริง ๆ นะครับ เพื่อจะแปลสิ่งที่เกิดขึ้นทางข้างนอก ข้างในร่างกายเรา ให้กลายเป็นภาษาที่สมองเราเข้าใจได้
ใช่เลยค่ะ เป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องตั้งแต่ตรวจจับสิ่งเร้า แปลงสัญญาณ ส่งข้อมูล และก็สุดท้ายคือไปประมวลผลในสมองส่วนต่างๆ ทำให้เกิดเป็นการรับรู้ของเราขึ้นมานั่นเอง
ฟังดูแล้วก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ ในเมื่อความจริงที่เราสัมผัสได้เนี่ย มันต้องผ่านการแปลการประมวลผลหลายชั้นขนาดนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของเราเอง การตีความของเราเนี่ย มันมีอิทธิพลต่อโลกในแบบที่เราแต่ละคนรับรู้ และประสบจริง ๆ มากน้อยแค่ไหนกันนะ น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ